นะครับช่วงนี้พักเบรกนะครับพักเบรกถ่ายรูปทำโปสเตอร์ครับผม พักผ่อนกันผู้ใดก็ก้มใส่โทรศัพท์ไปโทรศัพท์มัน น้องวิว สวัสดีจ้าตาดรอเขาถ่ายภาพครับ รอเขาถ่ายภาพเพชรโปสเตอร์แต่งตัวสงามเลยครับใส่มงกุฎลายยาเลยครับ พี่น้อง น้องวิว น้องวิวได้ส่งเพลงไงอาจารย์นักดนตรีเราไป
ส่งแล้วจ้ะ
ก่อนเดินที่จะเดินในลำเรื่องน่ะ ส่งแล้วบ่ลูก
ส่งแล้วจ้ะพ่อ
ส่งก่อนได้ลูกล่ะ
เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเพลงของพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
จ้าพ่อ
ของน้องอุ๋งอิ๋งน่ะนะของอีหลาอุ๋งอิ๋งน่ะ
จ้า จ้า
เอามาสร้างว่าแท้เอาก่อนเลยติ
จ้าพ่อ
โอ้ตัดสินใจเอาก่อนนี่โอ้ยว่าอาอีปูมาคัก ขันว่าก่อนของอีหลามวนได้เพลงนี้ มวนมาคักเลย
ม่วนจ้ะพ่อ
เอาจังสี่ ลำให้ฟังเบิ่งกันนะ ลำคือบ่ลำคือเอ่ยอุ๋งอิ๋งบ่
<laughs>
เอาสดๆให้ฟังแหน่
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแห้งใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อ้ายไป อยู่ใส ขอบคุณค่ะ
ป๊าดม่วนคักปานนี้ตอนนี้ก่อนนี้มันเป็นก่อนของอันพี่อุ๋งอิ๋ง
จ้า
อีหล่าเอามาล่ำหน้าเวทีต่อปีนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับอย่าลืมเด้อ FC พลังเงียบนะครับ ฝากอีหล่านะครับน้องวิวนะครับสาวน้อยอายุจักปีก็อีหล่า
13 ปีจ้า
สาวน้อยอายุ13ปีนะครับตอนนี้ผมกำลังยาวสาวสองนี่เนาะแม่นบ่อีหล่าบอกเพิ่นแน่ นะครับบ่แม่นผู้หญิงแท้อีหล่าเป็นสาวสอง
จ้าพ่อ จ้าพ่อ
ความใฝ่ฝันอยากเป็นนางเอกหมอลำแม่นบ่อีหล่ะ
แม่นจ้า
อยากเป็นคือเอื้อยอุ๋งอิ๋งมันเถอะได้ยินข่าววางซั่น
จ้า
บอกว่าเอื้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแม่นอยู่
แม่นจ้าพ่อ
นั่น มาเอาเอื้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลให้นิสัยดีๆคือเอื้อยอุ๋งอิ๋งเด้อ
จ้า
นิสัยดีๆมารยาทงามๆ รู้จักผู้ใหญ่ผู้ต่ำผู้สูง มีสัมมาคารวะคือเอื้อยอุ๋งอิ๋งการไปการมา ไปล่ามาไหวยกมือ พายางผ่านผู้ใหญ่ให้ก้มลงจักหน่อยคือเอื้อยอุ๋งอิ๋ง
จ้า
เวลาเข้าไปหาผู้ใหญ่ก็นั่งตะหมอบตอบขาเข้าไป เบิ่งเอื้อยอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง บ่ว่าสิแม่นว่าร้องเพลงแล้วอยากไปดังคือเอื้อยอุ๋งอิ๋งอยากลำคือเอื้อยอุ๋งอิ๋งอยากลำม่วนๆคือเอื้อยอุ๋งอิ๋งอยาก
จ้า
แสดงแบบเอื้อยอุ๋งอิ๋งซั่นสิบ่แม่นเด้เฮาต้องเอาแบบอย่างเบิดซุแนว จากหันแล้วเกินนั่นแล้วเดินก่อนจบบ่ดิ
จบอยู่จ้ะพ่อ
เอาว่าจะบากกันไหนล่ะว่าแซ่บๆเอาพี่น้องพลังเงียบเด้อ FC พลังเงียบมาลองฟังเบิ่งนะครับ จากน้องวิวนะครับ เนี่ยเสียงสดๆอีหลาเสียลองให้ฟังแล้วก็เฮาจังไปฟังมือเปิดวงว่านะครับอีหลาน้องวิวนี่นะครับสิลำคือเอ่ยอุ๋งอิงบอเอาเอ่ยอุ๋งอิงเป็นไอดอลนะครับพี่น้อง FC พลังเงียบเป็นกำลังใจอีหลานะครับมาสนับสนุนอีหลาน้ำแน่ก็แล้วกัน ฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องกับว่าได้เพราะว่าอีหลานี่นะครับบ่มีพ่อมีแม่เนาะอยู่น้ำยายเนาะ
จ้า
อยากล่ำหลายพี่น้องก็เลยมาอยู่น้ำปูวีกับทรงเรียนนะครับเรียนกศนต่อแล้วก็เสร็จไปล่ำน้ำปูวีตลอดไปนะครับมากลางปีปีกายนี่พี่น้องมาฟังเกินแล้วเนาะฟังเกินแล้วบัดนี้เฮามาฟังตอนเดินก่อนเลยพี่น้องนะครับ FC พลังเงียบหรือว่า FC ศิลปินไทยฟังไปพร้อมๆกันครับผมอ่ะจวด
สาดส่องสายตาจ้องแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหันมาอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหล รอมื้อนี้นอรออายบ่เห็น กระสาดกระเซ็นใจเต็มเววอนเววอนหัวใจออกคอนคือถือก้อนขี้ทานไฟลน สำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คน เคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลงเวิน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 หนาวสะบันที่เรื่องงานฟันคิงอายบ่สิ่งใจสองมาหาวาสนาเฮาเนาะเฮาเนาะกะสำนางเอกน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอซ้ำหน้าก็พอซ้ำนี่ก็เลยลมหากนาง ก็บ่เป็นหยังสาดพลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำฮอน บ่คือตัวลาอายจังมักอายจังสะออนนางเอกใหญ่เจ้าตีอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซอนอ่อนซอนนำข้าว อย่าเศร้าลำคืนเมื่อบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่สิสู้แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยท่าอยู่ให้ขึ้นมาอยู่ แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาเด้ออายนางลานางลานะอายคันบ่ว่าไงเด้อลาลืมง่ายฟ้าบ่พา หัวเป็ดผู้ลังกาบ้านน้องบ่ห่างบ่ละเฮียลางแม่นฮักชายตายเป็นผีน้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิก้นเครียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมาอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้ขึ้นโคง ให้คืนคง เอ้ย
ป๊าดพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
FC พลังเงียบฝากไปแล้วเด้ออายุบ่ทันหลายอายุ13ปีไปละ
จ้าพ่อ
อายุ13ปียังน้อยๆอยู่พี่น้องลำม่วนหลายครับเสียงดีดีนะครับเสียงดีแล้วก็จำก่อนลำเคียงลำได้เบิดทุกแนวนะครับอันนี้คือใจมักใจฮักฝากไว้นะครับเด็กน้อยนะครับผู้ พ่อแม่เพิ่นได้แยกกันนะครับได้อาศัยอยู่นำยายนะครับแต่ว่าโดยใจฮักใจมักบ่ลำขอยายมาอยู่นำพ่อวีนะครับมาเฮียนลำมาเฮียนร้องฝากสนับสนุนในเด้อพี่น้อง FC พลังเงียบลำม่วนคักม่วนแน่ผู้ลำกะลำไปผู้ฟังก็จะนอนหลับโกนอยู่ทั่ว ทวดอยู่สิพาพี่น้องมาฟังผู้นอนโกนฟังลำจะนอนโกน พี่น้องเอ้ย
หัวจะมาจริงเหรอโอ้ยหอย
เจ้าหัวหยัง
ว่าถามพ่อหมอลำม่วนอยู่บ่
หมอลำม่วนบ่
ม่วนอยู่ลูกอย่านอนหลับ
หัวจะมาจริงเหรอ
ฮะ ม่วนบ่ ม่วนหมอลำหรือม่วนคนนอนโกน
ม่วนแต่มันจะแตกจะแตกเหรอ
ม่วนอีหยังนี่
น้องวิวมันลอกขึ้นมาได้ไงโกนดังขึ้น
น้องร้องม่วนอยู่น้องนี่มันก็ร้องม่วนอยู่บ่ได้หัวขวนน้องเด้
เออ
หัวขวนผู้นอนน่ะแม่จังไหนจังนอนแสบคักแสบแด่แท้
ห่วย ฟังลำไปฟังลำมาม่วนหลายก็หลับสันตัวเพิ่น
โอ้ ยน้ำตาแตกน้ำตาแตกนี่พออีแม่
เดี๋ยวได้จะถามมันก่อนเด้อ
ตายตาย
หมอลำม่วนบ่ก็ว่า หมอลำม่วนบ่ หมอลำม่วนบ่ลูก ม่วนอยู่ติ ม่วนบ่ลูก
ม่วนอยู่ค่ะ
นาน